ค่ะ อันนี้เป็นรถเบนซ์นะคะ S280 นะคะ เป็นเครื่อง 6 สูบค่ะ V6 นะคะ ใส่หน้าเครื่องกับ P-SAVE นะคะ 2 ตัว เครื่องก็คล้ายๆกับ S350 S500 แหละ แต่ว่าขนาดไซส์ท่อนะคะ สองข้างเนี่ยจะเล็กกว่า S350 นะคะ อันนี้เราก็ถอดออกมาสองข้างนะ มันเป็นล็อกดาวน์เฉยๆค่ะ ไม่ได้มีไขควงหรืออะไรนะคะ ก็แค่ดึงออกมานะคะเนี่ยสองข้างเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปนะคะ จะมีรหัสตอกอยู่ อันนี้คือ S280 นะคะ V6 มีรหัส Max ค่ะ ใส่รหัส Max บีบใส่แล้วใส่เข้าไป เครื่องยังร้อน เลดเลยร้อนไปด้วย เนี่ยค่ะสวมเข้าไปแค่นี้เอง แล้วก็ท่อยางสวมกลับนะคะ อันนี้ก็คือฝั่งที่อยู่ทางด้านหม้อพักน้ำเนาะนะคะ แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไซส์เดียวกัน ก็คือสองข้างเนี่ยขนาดท่อเท่ากันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่รหัส Max เหมือนกัน MAX Max นะคะ บีบสวมเข้าไปค่ะ อันนี้คือ S280 V6 นะคะ นะคะ ใส่ P-SAVE 2 ตัวเนี่ยค่ะ ใส่เหมือนกันไซส์เดียวกันนะคะ แล้วก็เอาท่อยางดันกลับเข้าไปมันก็จะล็อกพอดีเลยนะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง warm เครื่องแป๊บหนึ่งแล้วขับใช้ได้เลยค่ะ รถเบนซินไม่ต้องมาไล่ควันนะคะ และเดี๋ยวรถของเราจะได้ลื่นไหลดีนะคะ หายอืดหายตื้อนะคะ รอบจะมาไวขึ้นแล้วทำให้เราอ่ะไม่ต้องไปกดคันเร่งเยอะใช้รอบเยอะรถก็ไหลแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันนะคะ หายอืดหายตื้อนะคะ มันมีขอบล็อกเห็นไหมคะ เข้าไปก็จะล็อกปึ๊บพอดีเลย และอากาศมันจะเป็นตัวหมุนค่ะ อุปกรณ์ไม่หมุนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดจะฮุบจะเคลื่อนนะคะ เพราะว่ามีขอบล็อกนะคะ ขนาดจะพอดีนะคะ ช่วยประหยัดน้ำมันได้แล้วก็หายอืดหายตื้อจ้ะแค่ติดสวมนะคะแค่นี้เองนะคะ S280 V6 จ้ะจ้ะอันนี้ Benz S280 นะคะ ใส่ P-SAVE หน้าเครื่อง 2 ตัวค่ะ อันนี้ให้ลูกค้า test เดินหน้าถอยหลังไม่แตะคันเร่งนะคะ รถเป็นออโต้ ปกติลูกค้าบอกอืด ดึงหน่วงรอรอบนะคะ อ่ะ ไหลด้วยพี่ ไหลจนต้องเบรกใช่ไหมเกียร์ถอย ทีนี้ลองแตะคันเร่งเพิ่มดูค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้แหละ แต่ลองแตะคันเร่งเพิ่มดูนะคะ ทีนี้ปูดปาดแล้วเห็นปะเขาบอกเมื่อก่อนมันจะดึง มันอืด แล้วรถเบนซ์ก็บอกมันกินน้ำมันเยอะ เพราะมันอืดมันต้องกดใช้รอบเยอะไง อันนี้แตะคันเร่งเพิ่มแล้วนะคะ ใส่หน้าเครื่อง P-SAVE 2 ตัว เบาขึ้นแล้วนะพี่ นิ่มขึ้นแล้วนะ ไปตามเท้าแล้วเห็นไหมคะ เบรกเนี่ยกดบางๆก็เบรกแล้วพี่ ไม่ต้องกดลึกแบบเมื่อก่อนนะคะ ปูดปาดแล้วเนาะ โอเคค่ะนะ
Attention! Hey boy. Okay. You on my level, then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking digits? Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. Ratata, ay. It's getting 너무 매력 없는 너. Attention! Hey boy. Okay. You on my level, then shoot, I'm getting tired. 똑같은 질투 더 높이 올라와 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking digits? Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. It's getting boring. 너무 매력 없는 너.